4 ครอบครัวรับศพเหยื่อไฟไหม้เมาน์เทนบีจังหวัดชลบุรีท่ามกลางความโศกเศร้า บรรยากาศที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจครอบครัวเหยื่อเหตุเพลิงไหม้ภายในผับเมาน์เทนบีจังหวัดชลบุรีที่เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ 13 ศพแบ่งเป็นชาย 9 ศพและหญิง 4 ศพทยอยเดินทางมาติดต่อขอรับศพกลับไปบำเพ็ญกุศลตามหลักศาสนาหลังวานนี้ได้ส่งทั้ง 13 ศพมาชันสูตรพลิกศพและผ่าพิสูจน์ยืนยันเอกลักษณ์บุคคลโดยบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าทั้งนี้ครอบครัวของผู้เสียชีวิตได้เดินทางมาติดต่อทำเรื่องเพื่อขอรับศพของผู้เสียชีวิตแล้ว 4 ครอบครัวโดยนางอารีมีชำนาญแม่ของนายณัฐกรพนักงานคุมเครื่องเสียงเปิดเผยว่าคิดว่าใช่ลูกชายค่ะโดยบอกว่าลักษณะว่าเป็นอย่างไรพร้อมได้บอกชื่อนามสกุลอายุและส่วนสูงทั้งนี้ตอนเกิดเหตุกำลังขี่รถจักรยานยนต์อยู่หลังทราบเรื่องก็เข่าอ่อนช็อกตั้งแต่เมื่อวานนี้จึงโทรศัพท์ให้หลานออกไปรับก็คิดว่าเหตุที่เกิดขึ้นทำไมต้องเกิดขึ้นกับลูกเราทั้งที่ไปทำงานได้แต่พยายามที่จะปลงคนเราถึงเวลาก็ต้องไปและวันนี้เป็นวันเกิดของเขาด้วยทั้งนี้ลูกชายเป็นเสาหลักของครอบครัวค่ะไม่มีลางบอกเหตุอะไรเลยโดยในคืนที่เกิดเหตุตนหลับสนิทและฝันว่าตนไปไหนไม่รู้กลับบ้านไม่ถูกและไปเจอเขาเลยจับมือเขาและตนก็บอกไปว่าจะพากลับบ้านพยายามหาทางกลับแต่ก็หาไม่เจอก่อนจะรู้สึกตัวในเวลา 6:30 น.ค่ะด้านนางสาวปาริตาลูกสาวของนายณัฐกรเปิดเผยว่าเมื่อทราบเรื่องก็ช็อกพ่อเพิ่งไปทำงานที่ดังกล่าวได้ไม่กี่วันค่ะเมื่อคืนมีพนักงานของร้านติดต่อมาว่าจะช่วยเหลือแต่ยังไม่รู้ว่าต้องเตรียมอะไรไปบ้างโดยขณะนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ในการดำเนินการจัดการเรื่องศพโดยจะนำศพกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดหนองปลาไหลจังหวัดนครปฐมค่ะขณะที่ร้อยตรีสุพันธ์หินเทาพ่อของจ่าเอกสมรัตน์ที่เสียชีวิตจากการสำลักควันเปิดเผยว่าตนเองทราบข่าวเวลา 6 นาฬิกามีคนโทรมาบอกให้พ่อทำใจและส่งรูปให้ดูพบศพลูกชายตัวเองบริเวณหน้าห้องน้ำในผับดังกล่าวลูกชายอยู่ตัวคนเดียวเป็นทหารเรือส่วนกรณีการช่วยเหลือนั้นขณะนี้ได้แจ้งความที่สภ.พลูตาหลวงและไปที่อบต.พลูตาหลวงเพื่อทำเรื่องเกี่ยวกับการเสียชีวิตรู้จักข่าวว่ามีคนจะเข้ามาช่วยเหลือแต่ขณะนี้ยังไม่มีการช่วยเหลือแต่อย่างใดโดยจะไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาที่วัดสัตหีบค่ะปกครองบางละมุงร่วมหน่วยงานลงพื้นที่ตรวจสอบสถานบันเทิงหวั่นซ้ำรอยเมาน์เทนบีค่ะจากกรณีเกิดเหตุไฟไหม้ผับดังในพื้นที่อำเภอสัตหีบดังกล่าวที่จังหวัดชลบุรีเนี่ยนะคะมีผู้เสียชีวิตแล้ว 14 รายบาดเจ็บหลายสิบรายเมื่อวันที่ 4 สิงหาคมที่ผ่านมา โดยเมื่อช่วงดึกวานนี้ค่ะนางสาวภารดีเผือกโสภาปลัดอาวุโสอำเภอบางละมุงพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอบางละมุงปลัดเมืองพัทยาเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองพัทยาตำรวจท่องเที่ยวเมืองพัทยาลงพื้นที่ตรวจสอบสถานประกอบการขนาดใหญ่ที่มีนักท่องเที่ยวเข้าใช้บริการเป็นจำนวนมาก4แห่งในบริเวณถนนคนเดิน Walking Street พัทยาใต้จำนวน3แห่งค่ะโดยนางสาวภารดีได้กล่าวว่าในวันนี้เข้าตรวจสถานประกอบการจำพวกสถานบันเทิงที่มีขนาดใหญ่เกิน200ตารางเมตรด้านความปลอดภัยในเรื่องการดูแลนักท่องเที่ยวระบบป้องกันอัคคีภัยถังดับเพลิงต้องมีครบประตูหนีไฟรวมไปถึงระบบป้ายไฟที่บอกถึงทางหนีไฟกล้องวงจรปิดทางเข้าออกและในวันนี้ก็ตรวจพบมีความบกพร่องบ้างของทางร้านในเรื่องของถังดับเพลิงที่เสียหายบ้างในบางจุดนะคะและให้ทางร้านรีบแก้ไขในส่วนของเรื่องการก่อสร้างประกันตัวอาคารประกันอัคคีภัยก็มีการต่อใบอนุญาตทุกปีอยู่แล้วจะมีแค่ตักเตือนให้ทางร้านรีบแก้ไขในจุดที่บกพร่องอะไรเสียหายให้รีบแก้ไขหมั่นตรวจสอบอุปกรณ์ค่ะและยังฝากให้ทางร้านสถานประกอบการต่างๆในพื้นที่อำเภอบางละมุงหมั่นตรวจสอบอุปกรณ์ถังดับเพลิงด้วยเพราะว่าตั้งไว้นานๆอาจจะเสียหายได้ให้ตรวจสอบเป็นประจำและดูแลนักท่องเที่ยวให้ดีตรวจสอบประตูทางเข้าออกทางหนีไฟให้พร้อมใช้งานตลอดเวลาอีกด้วยค่ะนายกรัฐมนตรีพอใจผ่อนคลายมาตรการเปิดประเทศ 7 เดือนนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าไทยกว่า 3 ล้านคนสร้างรายได้ 1.57 แสนล้านบาทค่ะนายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพอใจนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าประเทศไทยเพิ่มขึ้นต่อเนื่องหลังรัฐบาลผ่อนคลายมาตรการและเปิดประเทศโดยตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมถึง 31 กรกฎาคม 2565 พบว่าจำนวนนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าประเทศไทยสะสมอยู่ที่ 3,150,303 คนสามารถสร้างรายได้ 1.57 แสนล้านบาทโดยประเทศที่เดินทางมาไทย 5 อันดับแรกได้แก่มาเลเซียอินเดียสิงคโปร์สหราชอาณาจักรและสหรัฐอเมริกาตามลำดับทั้งนี้ในส่วนของรายงานกระทรวงการคลังเกี่ยวกับภาวะและแนวโน้มเศรษฐกิจไทยประจำไตรมาสที่ 2 ปี 2565 ของคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.ในเรื่องของการประมาณการจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติในปี 2565 อยู่ที่ 6 ล้านคน สูงกว่าประมาณการเดิมที่ 5.6 ล้านคน เนื่องจากการเปิดประเทศของไทยและต่างประเทศเร็วกว่าที่คาดการไว้และในปี 2566 คาดการจำนวนอยู่ที่ 19 ล้านคน โดยคาดว่าจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นต่อเนื่องจากการคลี่คลายของสถานการณ์โควิด-19 ทั่วโลก ขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรีสั่งการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประเมินภาวะและแนวโน้มเศรษฐกิจไทยอย่างต่อเนื่อง โดยให้ประเมินควบคู่ไปกับสถานการณ์เปลี่ยนแปลงของโลกค่ะ เพื่อจะได้กำหนดนโยบายประเทศให้เท่าทัน สอดคล้องกับบริบทการเปลี่ยนแปลงให้ประเทศและประชาชนไทยได้ประโยชน์สูงสุด ทั้งนี้เชื่อมั่นว่าจากตัวเลขการคาดการณ์ต่างๆประเทศเศรษฐกิจไทยยังคงได้รับการคาดการณ์ว่าจะขยายตัวต่อเนื่องและมีโอกาสฟื้นตัวดีโดยรัฐบาลพยายามอย่างยิ่งที่จะแก้ไขปัญหาสนับสนุน ด้านที่มีศักยภาพทั้งนี้เพื่อชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนค่ะพร้อมกันนี้นายธนกรเปิดเผยเพิ่มเติมว่านายกรัฐมนตรีรับทราบรายงานผลสำรวจการประเมินสุขภาพนักเรียนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ระลอกใหม่ในสถานศึกษาภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ของกรมอนามัยจำนวน 49,242 คนพบการติดเชื้อร้อยละ 30.56 โดยนักเรียนส่วนใหญ่ติดเชื้อจากบุคคลในครอบครัวค่ะส่วนการติดเชื้อในโรงเรียนพบเพียงร้อยละ 5.66 เท่านั้นและยังพบว่ามีครอบครัวเพียงร้อยละ 0.36 ที่ติดเชื้อจากนักเรียนจึงขอให้โรงเรียนสถานศึกษาและสถานประกอบการศึกษายังคงต้องเน้นมาตรการความปลอดภัย 667 ลดความเสี่ยงของการแพร่ระบาดโควิดไม่ให้สร้างผลกระทบต่อการเรียนการสอนของครูและนักเรียนค่ะนอกจากนี้นะคะนายธนกรเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์ชื่นชมทัพนักกีฬาคนพิการทีมชาติไทยในการแข่งขันกีฬาอาเซียนพาราเกมที่สามารถนำชัยชนะมาสู่ประเทศไทยได้อย่างต่อเนื่องพร้อมยินดีกับความสำเร็จของทุกฝ่ายในการบรรลุเป้าหมายเหรียญทองจากการแข่งขันดังกล่าวด้วยค่ะพีระพันธุ์มุ่งทำงานเพื่อประชาชนไม่สนสูตรหาร 100/500 ระบุพรรครวมไทยสร้างชาติกระแสดีรับสมาชิกเพิ่มทุกวันพร้อมสู้ทุกกติกาไม่เสียเวลาเล่นการเมืองค่ะนายพีระพันธุ์สารีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติกล่าวถึงข้อถกเถียงสูตรคำนวณสสบัญชีรายชื่อหรือว่าปาร์ตี้ลิสต์แบบหารด้วย100และ500ว่าเรื่องนี้ตนไม่ได้ให้ความสนใจและรู้สึกเบื่อมากมองว่าเป็นการเสียเวลาที่จะมาถกเถียงกันเรื่องนี้แทนที่จะเอาเวลาไปหาทางช่วยเหลือประชาชนที่กำลังได้รับความเดือดร้อนอยู่ในขณะนี้ดีกว่าการที่ตนมาทำงานพรรครวมไทยสร้างชาติมีแนวทางการทำงานที่ชัดเจนอยู่แล้วว่าต้องการมาทำงานเพื่อประชาชนไม่ได้สนใจที่จะมาเล่นเกมการเมืองไม่ว่าแบบไหนก็ไม่ได้มีผลต่อการทำงานของพรรคแต่ยอมรับว่าไม่ว่าแบบไหนก็ย่อมจะมีผลกระทบในส่วนของสสบัญชีรายชื่ออยู่แล้วแต่ถ้าเรื่องของสสเขตไม่มีปัญหาทั้งนี้เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องของพรรคการเมืองไม่ใช่เรื่องของประชาชนเพราะไม่ว่าหาร100หรือหาร500ประชาชนก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรอยู่แล้วดังนั้นจึงคิดว่านักการเมืองควรเอาเวลาไปทำงานเพื่อประโยชน์ของประชาชนดีกว่าการจะมาถกเถียงกันเรื่องนี้นะคะขณะเดียวกันพรรครวมไทยสร้างชาติพร้อมสู้ทุกกติกาส่วนกรณีที่นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าไม่หวั่นหลังจากที่มีข่าวว่านายพีระพันธุ์ประกาศเกี่ยวกับสสภาคใต้ในนามพรรครวมไทยสร้างชาตินั้นเห็นว่าทุกพรรคก็ต้องพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับการเลือกตั้งอยู่แล้วและไม่รู้สึกลำบากใจว่าจะเป็นการต่อสู้ตัดคะแนนกันเองเพราะเห็นว่าทุกพรรคการเมืองมีสิทธิ์ที่จะเสนอแนวทางการทำงานให้ประชาชนส่วนประชาชนจะเลือกใครก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละคนค่ะแต่หากเห็นว่าอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนพรรครวมไทยสร้างชาติก็จะเสนอออกไปอยู่แล้วทั้งนี้นายพีระพันธุ์กล่าวว่าหลังจากที่เปิดตัวพรรคไปเมื่อวันที่3สิงหาคมที่ผ่านมาปรากฏว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีมีผู้มาสมัครเป็นสมาชิกพรรคเพิ่มขึ้นเรื่อยๆซึ่งมีกลุ่มคนที่หลากหลายทั้งผู้ทำงานด้านการเมืองเป็นที่รู้จักกันอยู่แล้วและยังมีคนรุ่นใหม่ที่อยากจะทำงานด้านการเมืองและ มีอุดมการณ์เดียวกันที่มาเข้าร่วม ที่ผ่านมาตนก็ไม่ได้ไปเดินสาย หรือติดต่ออะไรกับใครเป็นพิเศษ เพราะทุกคนต่างก็มีความคิดเป็นของตัวเองทั้งนั้น ถ้าเห็นด้วยกับแนวทางการทำงานของพรรครวมไทยสร้างชาติ ตนก็ยินดีที่จะเข้ามาทำงานเพื่อชาติบ้านเมืองด้วยกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสำคัญจาก iNNN Breaking News